ว่าไงคนหล่อคนหล่อบอกด้วย คนหล่อทูค่ะสวัสดีน้องโยกจากพี่สาครนะคะ พี่สาครสวัสดีค่ะจากพี่หยกนะ ขอบคุณนะคะหกสิบแปดล้านดวงตาด้วย ให้เนาะบาทนี่ สวยค่ะแม่ นะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคุณคุณพี่หยกคนงามขอบคุณเจ็ดสิบเก้าล้านดวงตา สวัสดีพี่หยกจากน้องคนหล่อนะคะคนหล่ออ่านที่อ่านบ่ออกมาอีกแล้วพี่โสฟ้าหลัง อ่านบ่ออก no speak English I I speak no I I I no speak English <laughs> โอเคโอเคนะคะโอเคนะ no I no speak English นะคะ <laughs> น้องคนหล่อแปลน้ำเด้อ นี่ไอ้ผู้มาแล้วบอกว่าทำไมคุณต้องใช้เงิน <laughs> อะไร อะไรเนตรเรา ยังไงเก่งหลายภาษาน่ะ <laughs> เก่งอะไรหลายภาษาเก่งหลายภาษานะ จัดสิเราอะเนตร เป็นล่ามใช่ไหมเราอะ แปลล่ามให้หน่อยสิ เราเก่งหลายภาษาก็จัดสิจ้ารออะไร คนงกบ่เห็น <laughs> คอยหยอกไอ้โพมาเฮ้ย นี่ก็ได้เนาะ คนงกบอกเพิ่นไปติ <laughs> คนรอ โอ้ยเนาะ ชีวิตคนเฮาก็อยู่ได้ย้อนเงินหลายโพมาเฮ้ย <laughs> ไม่ต้องหัวล้อหน้าเขียวเลยนะคนหล่อเราอ่ะ ขอบคุณนะคะร้อยสามล้านดวงตาแล้วขอบคุณนะคะหัวใจกอดกอดร้อยหนึ่งร้อยกับสามล้านดวงตาคนหล่อไม่ต้องหัวขวนพี่เลยนะ ผมขอบผมผมผมชอบผมคุณอะไรนะอ๋อขอบคุณนะคะ เจ้ากิน เจ้ากินเกลือ กับข้าวกับอาหาร แม่นบอกอ่านถึกว่าอันใดอ่านบ่ถึกสิอ่านค่อยๆเด้อ <laughs> คนหล่ออันไหนพี่อ่านไม่ถึกพี่จะอ่านค่อยๆนะ โอ้ยดมยากันเด้อพี่น้อง คนเก่งหลายภาษาไปทางไหนเนาะ <laughs> ชอบแต่ผมติบ่ชอบอย่างอื่นน้ำติ อ่านดังๆแน่บ่ได้ยิน อ่านบ่ได้ดอกเดี๋ยวคุณมาปึกอีก <laughs> อ่านค่อยๆคำใดอ่านบ่ได้ก็อ่านค่อยๆตัวเนาะเฮ้ย